เขาคิดจริงจังและจริงใจกับคุณหรือไม่ สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้อาจารย์แม่จะมา random ให้กับทุกคนได้ทราบกันเลยนะคะว่า คนที่ลูกๆดิวอยู่คุยอยู่เนี่ยเขาคิดจริงจังและจริงใจกับลูกๆหรือไม่นะคะ เข้ามาหลอกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูไตเขาคนนั้นกันเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะ มาหลอกนะคะ มาขายขนมจีบเล่นๆนะคะ หรือว่ามาจีบแบบเฮ้ยจริงจังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยพลังงานไพ่ Oracle Love Is ชุดแรกนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นชุดที่1เนาะที่อาจารย์แม่คิดค้นขึ้นมานะคะ มาดูซิว่าพลังงานไพ่ Oracle Love Is จะส่งพลังงานดีๆอะไรออกมา จะส่งพลังงานนะคะ อะไรนะคะที่เป็นความคิดนะคะ ความรู้สึกของเขาที่แท้จริงที่มีต่อเรา ถ้าพลังงานออกมาดีนะคะ กดแชร์กดรับคำทำนายกันเลยนะคะ ถ้าพลังงานออกมาไม่ดีนะคะ พลังงานด้านลบ เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ แต่อาจารย์แม่แนะนำว่าเฮ้ยฟังไพ่หน่อยก็ดีเนาะ บางทีไพ่อาจจะรู้เห็นมากกว่าเรานะคะ ลูกนะ โอเค เรามาดูกันเลย เขาจริงใจนะคะ จริงจังกับเราหรือไม่ เข้ามาดูกันเลย มาดูซิว่า ผู้ชายคนนี้หรือเธอคนนี้นิสัยเป็นยังไง เขาเป็นคนยังไงเขานะคะ มีพลังงานอะไรอยู่ในตัวเขาตอนนี้ เขารู้สึกยังไงกับเรา โอ้โห ผู้ชายคนนี้นะคะ หรือเธอคนนี้ เป็นคนที่แบบเพียบพร้อมเลยนะ smart เท่ดูดีสะอาดสะอ้านนะคะ มีการศึกษาสูง มีการเขาเรียกว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะ บางคนเห็นภาพด้านหลังแม่หอไอเฟล บางคนอาจจะเรียนนอกจบนอกมาก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนที่จะกลับมาเมืองไทย หรือตอนนี้เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะทำงานอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้ นะคะ เห็นไหมคะ ดูสิ ผู้ชายคนนี้คือเป็นคนที่แบบ เพียบพร้อมโปรไฟล์ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่โสดด้วยนะ แล้วก็ขี้เหงาด้วยนะคะ เป็นคนที่แบบว่า นิ่มนิ่งนะคะ สุขุม แล้วก็เก็บความลับเก่ง มีอะไรไม่ค่อยพูดนะคะ เขาจะเก็บไว้ในใจ ผู้ชายคนนี้จะเป็นคนที่แบบว่า นิสัยใจคอของเขาเนี่ย ออกจะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดนะคะ เจ้าอารมณ์นิดๆนะคะ ไปวุ่นวายอะไรเขาก็จะแบบว่าหงุดหงิดไม่สบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้เขาค่อนข้างหวงพื้นที่ส่วนตัวมาก อาจารย์ก็เริ่มพูดไม่ชัดแล้วเนาะ นะคะ แล้วเขาเคยมีอดีตนะคะ เคยมีอดีตที่ เจ็บปวด นั่นก็หมายถึงอาจจะจบความสัมพันธ์ เพิ่งจะจบความสัมพันธ์กับใครมา เขามีเรื่องราวในอดีตที่ค่อนข้างเก็บไว้อยู่ในใจเป็นความลับ หรืออาจจะเป็นปมของเขาอยู่ด้วยนะคะ เอาละมาเข้าคำถามกันเลย นะคะ ถ้าตรงถ้าใช้ไปต่อกับอาจารย์แม่เลยนะคะ ลูกๆ แล้วมาเข้าสู่คำถามกันเลยนะคะ เขาจริงจังจริงใจกับคุณหรือไม่กับลูกๆหรือเปล่านะคะ ขอตัดสักนิดหนึ่ง ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ โอเค โอ้โห ลูกๆ กดกระดิ่งรัวๆ ผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วเขาเป็นคนโรแมนติก เป็นคนที่แบบว่า ขาดความรักความอบอุ่น อยากได้ความรัก อยากได้อ้อมกอดจากลูกๆนะ แต่เขาเอง ในขณะที่ต้องการความรักจากลูกๆ ก็ยังไม่พร้อมผูกมัด แล้วไงต่อ เขายังอยากศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอ ไพ่ชัดเจนมาก เขายังอยากพูดคุยอยากติดต่อสื่อสารกับลูกๆ อยู่นะคะ ตอนนี้คือแบบนีดมาก วนมากนะคะ ขอใบสุดท้าย ที่เขาต้องการศึกษานิสัยใจคอนะคะ ขอดูใต้สำรับ โอ้โห เพราะเขาคิดกับลูกๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่แหละ แต่แค่ยังไม่อยากคอมมิตเมนต์กัน ให้สถานะชัดเจน เพราะเขายังมีภาระที่ต้องดูแลรับผิดชอบอยู่ ยังมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาต้องจัดการค่ะลูกๆ ดีใจด้วยนะ จริงจังนะคะ จริงใจ แต่แค่ยังไม่ต้องการคอมมิตเมนต์ หรือแค่ยังไม่ให้สถานะที่ชัดเจนว่าเฮ้ย อยู่น่ะ เป็นแฟนฉันแล้วนะ เป็นแฟนของผมแล้วนะ ขอศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อน กดรับคำทำนายกันเลยค่ะ